สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ จัด
วันนี้เราอยู่ที่ตำบลกุดว่า
ที่บุญ บุญบั้งไฟตะไลล้านกุดว่า นะครับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
นะใช่ วันนี้เรามาดูกันแบบสดๆกันไปเลยนะครับ กับบั้งไฟตอนนี้เราอยู่กันที่จอดรถอยู่
ใช่ ที่
นู่นครับ หาจุดบั้งไฟอยู่ไกลๆ
ตรงนู้นนะครับผมได้วิดีโอมาบ้าง
เดี๋ยวเราจะ
จะเป็น
เดินไปดูกันนะครับ
ช่างแดง
เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินไปดูกันนะครับจนถึงฐานจุดโอเคไป
อะไร ไฟฟ้าแล้วก็แบบ ชื่อ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ประตูทางเข้ากันแล้วนะครับ
ตอนนี้ เราอยู่ที่ประตูทางเข้าแล้วนะ
นี่ นี่ เดี๋ยวเราจะเดินเลาะชมไปเรื่อยๆเลยนะครับ
นี่
ว่ามีร้านขายของระหว่างทางไปจนถึงลานจุดตะไลล้านนะครับ มันมีอะไรกันบ้างในงานนี้
ใช่ ใช่ค่ะบั้งไฟหนึ่งจุดไปแล้วนะคะ
อ่ามา
มากันเลยค่ะ
ไปกับป๊าเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่ ตลอดสองข้างทางนี้ก็จะมีร้านขายของนะครับ ตลอดสองข้างทางเลย มาดูว่า
ถั่ว
อ่าอันนี้ที่อะไรเนี่ย
ถั่ว
ข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวโพด
เอาไปลูกมาชิม
นี่ชิมนะเอาไหม
ไป
ไปเร็ว
ขอบคุณมากก่อน
ขอบคุณค่าก่อนแล้ว
ขอบคุณครับ
อ่า
อร่อย
นี่ มะม่วงนี่เหนียวม่วงแต้ม
เหนียวม่วงแต้มนะครับเหนียวม่วงแต้ม
ข้าวโพดข้าวโพดนี่
เป็นข้าวโพดเหนียวม่วงแต้มนะครับพี่
นี่ข้าวโพดเหนียวม่วงแต้มนะครับ
ครับผมเหนียวม่วงแต้มครับชิมฟรีก่อนครับชิมฟรีก่อนนะครับตัวนี้นะครับ
นี่ นี่นี่
อันนี้จากบริษัท จากบริษัทมาโดยตรงเลยครับคุณแม่นะครับเหนียวนุ่มอร่อยนะครับ เป็นรสชาติดั้งเดิม
นี่
นี
เดี๋ยวให้ไอเดียชิมก่อน
่
เอาสิเอาสิแม่ก็ซื้อเอาตังค์ในกระเป๋าค่ะ
เลย นะครับ
นี่เราชิมแบบครับ
นี่ถ้า
ลองชิมดู
ถ้าชอบมาได้เลยนะครับ
ต่อพืชที่เป็นไร
อันนี้ถุงละยี่
ถุงละยี่สิบบาท
อันนี้ถุงละยี่สิบบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเราออกมาเราค่อยซื้อกลับ
โชว์ไอเดียมั่งสิ
นะ
เขามีเมล็ดพันธุ์ขายนะกินด้วยก็ได้ครับ
ปลูกได้ต่อสิ่งปลูกง่ายลำต้นและราก
มีเมล็ดพันธุ์ขาย อันนี้มีเมล็ดพันธุ์ขายด้วยครับ ราคาอยู่ที่หกร้อยยี่สิบบาทนะครับสำหรับวันนี้เดียว
ว่าก็ล่มง่าย เยื่อหุ้มเมล็ดฟาง
นะครับ
เหนียวนุ่ม
เยี่ยม อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ
ขายกันง่ายเป็นที่ต้องการของตลาด
พูดดังๆค่ะเดีย
อร่อย
อร่อยขอบคุณครับโอเค
สามารถลดปัญหา โดยวัตถุ
นะ
อย่าลืมคิดจะปลูกข้าวโพด
ไปดูต่อ
เดี๋ยวออกขากลับมาซื้อ
เลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเหนียว
มาครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางเข้าไปสู่ตรงแถวเต็นท์ของคณะกรรมการนะครับ ที่เขาจะมีผ่านซุ้มบั้งไฟต่างๆ เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูบั้งไฟกันพี่เคียว
ใช่ครับ ตรงนี้ก็คือบั้งไฟที่ช่างพวกเขาทำกันนะครับ
เออ
จะเป็นพวกที่ช่างพวกเขาทำกัน ดูกัน
นี่นี่
นี่นะครับ
นี่
นี่ตะไลแสนนะครับ ตะไลแสน
เออ
นี่ อันนี้ก็ อันนี้พวกนี้ก็ตะไลแสนนะครับ พวกนี้ตะไลแสน
อ่า นี่นะครับเป็นซุ้มที่เขาเตรียมบั้งไฟที่จะแข่งนะครับ เขาเตรียมบั้งไฟที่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 จะจุดกัน
ใช่ครับ
นะครับนี่ช่างเขากำลังทำบั้งไฟกันอยู่ นี่
นี่ตะไลแสนหมดเลย นะครับ คนนี้ตะไลแสนนะครับ
เห็นไหมครับ เนอะ ตรงนู้นตรงนู้นเขากำลัง
คนนี้ตะไลแสน
เขากำลังมัดล่มกันอยู่เลย เนี่ย
พวกนี้นะครับเขาแบบจะมัดล่มเผื่อแบบให้ล่มกลางนะครับ
ใช่
เวลาจะเป็นทางการ
มัดล่มพอเวลาล่มมันขึ้นสุดแล้วมันก็จะกางใช่
ใช่
สิบช่างวัน
ไหม
ใช่มันจะกลางมา
หนึ่ง
เออ
สี่สิบหก
นะครับ
จุดสี่ศูนย์วินาที
นะครับ บ้างนั้นคือบ้างเมื่อกี้ขึ้นลำบากมากนะครับ
เนอะเนอะไหม
ขึ้นแล้วมันก็พลิกไปอีกทางหนึ่ง นะครับ
นี่ข้างหน้านี่บั้งสีอะไรพี่เคียว
บ้างนี้เหรอครับบ้างนี้อาจจะเป็นเทพบุรพาก็ได้นะครับ นี่ โอ้โหช่างอะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ
บั้งสีชมพูเลย
ใช่ครับ โอ้โห
นี่นี่นี่
บ้างจะเยอะมากเลยนะคะ
สามเมตร
นี่เขาบอกว่า
นี่
หนึ่งเซนติเมตร
สิทธิ์คัมภีร์ลอยลมเบิกฟ้า
ความยาวเส้นระวง
ฟ้า
เก้าเมตร
นี่นะคะแบบ
สี่สิบสองเซนติเมตร
เดี๋ยวเรา
สูตรดินประสิว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาจุดมุมมุมในการดูบั้งไฟกัน
หนึ่งสองสาม
พี่ครับส่วนอันนี้จะเป็นช่างพวกอะไรแสง
ผู้ให้การสนับสนุน เข้าจุดก่อนนะครับ เตรียมต่อไปนะครับลำดับที่สิบแปดนะครับลงเพลิน
ตรงนี้เป็นแถว เต็นท์ของคณะกรรมการแล้วก็เต็นท์ของพวก
ลงเพลินก็เตรียมตัวเลยนะครับ
เต็นท์กองอำนวยการ
เดี๋ยวดูว่าถ้าครบทั้งสี่รูแล้วท่านก็จะวิ่ง โดยที่กติกาเรามีไว้ หมุนแล้วครับท่าน ขึ้นแล้วครับท่าน ขึ้นอย่างสวยงามคุณน้อย คุณวัดป่านะครับ น่าจับตามองนะครับคุณวัดป่าบ้างเรื่องทำลายเศรษฐกิจไปแล้ว เรามารอลุ้นว่าล่มจะกลางสมบูรณ์หรือไม่
รอดูบ้างนี้ว่าจะเหมือนบ้างแรกหรือเปล่าสำหรับสิทธิ์วัดป่าค่ายนี้มีเจ็ดบ้าง ค่ายนี้เจ็ดบ้างนะครับ เสบียงเยอะเพราะว่าอยู่วัดข้าวต้มหลาย
มะม่วงพ่อ
มะม่วงย่างนี่น่ากินจะคู่เหลือหลาย
แล้วก็ทำประโยชน์ด้วยเฝ้าไม่หลับ
เออ เบาไม่ดำไปน้ำช่วยที่หลายค่ายค่ายนี้ วาย
ประชาสัมพันธ์นะครับ
ล้มหลุดล้มขาดแล้ว
ตอนนี้ร่มขาดนะครับ
ล่มดูแล้ว
อ้าวขอแจ้งไปยังท่านผู้ชมนะครับ ให้แงน
ระวังระวัง
แงนดูบั้งไฟนะครับร่มมันหลุดนะครับร่มมันหลุดแงน
เก็บกัน
แล้วนะครับกำลังขึ้นนะครับขวัญขโมย ขึ้นไปแล้วครับท่านผู้ชม โดนบ้านใต้ลูกผู้ชายขายน้ำ ทำอยู่ที่ข้างทิศสมัยหนึ่งสอง ไปดูว่าร่มจะกางสมบูรณ์หรือเปล่า ถึงบ้านใต้
โอ้ทะลุเมฆไปเลยครับ หายไปแล้วครับในเมฆ
ประกาศ รถทะเบียนกทห้าสี่ศูนย์สามกาฬสินธุ์ จอดปิดทางเข้านะครับตอนนี้ เขาเข้าออกไม่ได้ มันหละนะครับ มันหาลาก รถของท่านนั้น โดนเฉียวไปแล้วนะครับให้ท่านไปย้ายด่วนนะครับถ้าท่านไม่ย้ายอีกมันจะเฉียวอีกนะครับกทห้าสี่ศูนย์สามกาฬสินธุ์นะครับ
ตอนนี้ผมกำลังจะถ่ายรูปอ่ะช่างอะไรเสียเดินผ่านมา
ลงกลางสม
อ่า เห็นร่มกลางลงมาแล้วนะครับน่ะ
กลุ่มใจสองเจ๊ฝนนาน้อยเตรียมตัวเลยนะครับ เข้าลานจุดแล้วนะครับ
อ่า
เสร็จจากกลุ่มใจสองเราก็จะได้ชมบั้งไฟตะไลสองล้าน
ร่มกลางสมบูรณ์นะครับ อ่าไกลๆรีบๆเนี่ยค่อยๆล่อนลงมา
บ้างที่หนึ่งนะครับค่ายหมากอร่อยหอม
ครับเข้ามาเลยนะครับลำดับที่ยี่สิบ
กลุ่มใจสองครับเข้าลานจุดแล้วนะครับ สำหรับสิบบ้านใต้ร่มกลางสมบูรณ์
ภูมิใจ เจ๊ฝนฮานอยของแท้
ของปลอมเป็นยังไงเนาะแบบ
ไว้ร้านไฟไฟพอเบาจะเตือนเรื่องของปลอม
นี่ของแท้ของปลอม เนาะมีแต่ของแท้แม่นบ่
ก็มีของปลอมรุ่นหัวมูไข่
โอ้เป็นจังสี่ตัว
ไว้
จังว่าจังว่าเพิ่นต้องเรียบใส่
ครับ ความหมายเลยครับ
เรามาดูบรรยากาศของ การจุดบั้งไฟ
สำหรับบั้งไฟตะไลสองล้านหรือบั้งไฟตะไลล้านเราให้เวลาไม่เกินสิบนาทีแล้วครับ
ตะไลบ้านกุดว่า นะครับ นี่กำลังจะจุดบั้งไฟตะไลสองล้านแล้วนะครับ
สิบห้านาทีก็
ดูคนนะครับเยอะมากวันนี้ นะครับ ที่อำเภอกุดว่า ครึ้มๆนะครับวันนี้อากาศเหมือน เหมือนฝนจะตก
นะครับ แล้วทุกครั้งบั้งไฟผมจะบอกเลยครับว่าบั้งไฟจะจุดขอฝนนะครับถึงจะคืน
เออบั้งไฟจะจุดขอฝนนะครับตอนนี้เรามาอยู่แบบ อินไซด์เลยครับ มาอยู่
ก็ไฟ
เรามาอยู่หน้าเขาเพื่อนๆเลยครับนี่ฐานจุดอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เขากำลังทำบั้งไฟอยู่ครับรถเครนกำลัง
ครับคำพูดคำจาแต่ละครั้งของบุญประเพณีบั้งไฟตะไล
ออกมาแล้วครับขนบั้งไฟสองล้าน ขึ้นฐานจุดแล้วนะครับ
หรือว่าประเพณีบุญบั้งไฟนี่เราจะ
นะครับ
ตอนนี้รถเครนกำลังออกมา
ยึดถือเป็นมาตรฐานไม่ค่อยได้
ใช่ใช่ครับ
คือมันเป็นสีสัน อินทวีโชติ
อ่า นี่นะครับบรรยากาศ
ปีไหนๆเราก็จะอยู่ด้วยกันตรงนี้แหละ
ตอนนี้รถเครนกำลัง ออกออกมา
ใจที่จากกัน
ออกมาแล้วนะครับตอนนี้บั้งไฟเข้าฐานเรียบร้อย
กันก่อน
สองล้านกับหมัก
แล้วนะครับ
พยายามรักษาชีวิตของตัวเองให้ดี
ทีมงานหมักอะไรหอมนะครับ
เราจะได้มีโอกาส
ทีมงานหมัก บั้งนี้เป็นของทีมงานหมักอร่อยหอมนะครับ
ใช่ครับ
จะได้มี
อ่านี่ครับเราอยู่ข้างหน้า
บรรยากาศจะดูครึ้มๆเลยนะครับว่าจุดขอฝน
ใช
ขอบคุณก่ศนกุศินารายนะครับร่วมสนับสนุนมา
นี่ครับเราอยู่แบบ ทุ่งนาเลยครับ
ใช่ครับจะเป็น
สามพัน
นี่
นา
บาท
เรามากันแบบสองคน
เห็น เห็นป้ายจุด
สองคนพ่อลูกเลยครับ
เรียกต่อจาก
ใช่ครับเห็น
ดู
กศนนะครับ
ป้ายจุดที่หนึ่งไหมครับ
อ่าโดนโดนโดน
รับทุกคน
โดนบินแล้วครับนี่
โดรนนี่นะครับจะเป็นโดรนของ ซี ที วี Thailand แน่ๆเลยนะครับ
นะนะครับ
จะเอาไว้ถ่าย
ทีเดียวนะครับเป็นคนดี
บนท้องฟ้านะครับอันนี้ของ
นะครับ
ซี ทีวี
อ่า
Thailand
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักพักนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับตอนบั้งไฟ
ใช่ครับ
ตะไลสองล้านขึ้นนะครับว่า
ตอนนี้ซีทีวี
ว่ามันเป็น
ประเทศไทย
ดูกันใหญ่เลยดูที
โดยท่านสมยศ
น่ามีมีมีถ่ายทอดสดด้วย
ใช่ครับเป็นเจ้าแห่งในการถ่าย
พัฒนามงคล ท่านรณชิตพุทธรา
อ่านะครับ
ระดับชาติเลยนะครับซีทีวี
นะครับวันนี้ป๊าป๊ากับไอคิวนะครับอยู่ที่อำเภอกุดว่าเอ้ยตำบลกุดว่านะครับอำเภอกุชินารายณ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ได้
นะครับ
เมื่อจุดแล้ว
ตอนนี้บั้งไฟตะไลสองล้านนะครับกำลังจะขึ้นแล้วนะครับ
จะ
ธงเขียวขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
รอบ แล้วค่อยเข้า
นี่นะครับตอนนี้เราก็อยู่แบบ
บังเกอร์
ใกล้ๆฐานจุดเลยนะครับ
มัน
ทีมงานจุดบั้งไฟกำลังทยอยกันออกมานะครับ
เอาเอกลักษณ์ของเรานะครับผู้ไทยหนึ่งตอน
เราแบบอยู่กันแบบ ringside เลยครับ แบบ เดี๋ยวจะให้ดูภาพแบบสดๆกันเลยนะครับขณะบั้งไฟ
ว่า
กำลังจะขึ้นนะครับ
ที่วิ่งเร็วที่สุดนะครับ
ไอคิวบั้งไฟนี้เป็นของทีมงานอะไรนะครับ
ทีมงานหนักอะไรหอมนะคะ
ทีมงานหมากอร่อยหอมนะครับบั้งไฟตะไลสองล้านบั้งแรกของวันนี้นะครับ
หมอลำสี
มาดูครับว่า
ตะไลสิบล้านเราไม่รู้เหมือนกัน
ล่ม ล่มจะกลางสมบูรณ์ไหมครับ
แต่ว่ามันละคนสติ
แต่ครับตะไลสิบล้านจะบ้างสุดท้ายตอนสี่โมง
อ่าแล้วเราจะเดี๋ยวได้ดูครับได้ดูจนถึงสี่โมงเย็นครับบั้งไฟตะไลสิบล้านขึ้นนะครับ
ใช่
อ่า
สอยสอย
บั้งไฟตะไลสองล้านนี่มันมีกี่รูครับพี่คิว
มีหกรูเป็นต้นนะคะ
มีหกรูนะครับจุดพลุแล้วครับ อ่า จุดพลุแล้วครับ จุดพลุแล้วครับตอนนี้
ถ้าต้องไปไปอีกกี่
พี่คิวหลบข้างฟ้าเลยครับกลัวมากครับ กลัวมากครับเป็นไงครับพี่คิว หลบกลัวมากครับ นี่นะครับจุดพลุแล้วครับ บั้งไฟตะไลสองล้านนะครับดูนะครับ
สัญลักษณ์ของบั้งไฟใหญ่
ของใหญ่มันเป็นสิ่งนะครับ
มันอลังการมากครับวิธีก่อนจะจุดนี่ครับ
ถามลำดับความจะย้ำให้นะครับ เรา
นะครับเตรียมตัวดูนะครับ
อยู่แล้
จุดจุดแล้วนะครับ
ว
มีคน
จุดแล้วครับ
บั้งไฟอะไรของร้านหวานอร่อยหอม
ไปครับกำลังจะบั้งไฟกำลังจะขึ้นแล้วครับผูกควันกระโหมงเลยครับ ขึ้นแล้ว อาจจะหล่นมาโดนหัวผมไหมครับเนี่ย <laughs> โอ้โห อยู่บนหัวนี่ครับบั้งไฟ
มาแล้วมาแล้ว
สูงมากครับ ขึ้นตรงมากด้วยครับ อ่าหยุดแล้วครับตอนนี้ดูร่มครับ ร่มกลางไหมครับกลางไหมครับ
ได้ขบวนเลยครับ
ร่มกลางไหมครับ ร่มยังไม่กลางครับ บั้งไฟกำลังร่วงลงมาครับ
เออมันคนละค่าย
อ่า บั้งไฟสองล้านบั้งแรกนะครับ
สายขาดนะครับดูบั้งไฟนะครับฉุกเฉินดูบั้งไฟ
ล่มสายขาดแล้วครับ บั้งไฟกำลังตกครับบั้งไฟกำลังตกครับ
แงนดูบั้งไฟทุกคนนะครับ
เราอาจจะไปดูตรงนั้นก็ได้ตอนนั่งไปตรงเราวิ่งไปดู
แน่นนะครับ
ไม่ต้องวิ่งนะครับไม่ต้องวิ่งแงนดูแล้ว
เลย นั่นน่ะ
อยู่เฉยๆครับคอยหลบอย่างเดียวครับ
ก็ค่อยๆหลีกนะครับค่อยๆหลีก
บั้งไฟตกข้างๆเนี่ยครับ
กติกาของการดูบั้งไฟหลวงนะครับ บั้งไฟใหญ่
ไม่มี
ตกแล้วครับ
คนอยู่บริเวณนั้นนะครับทิศทางที่บ้องไฟ
เพราะว่าล่มไม่กลางครับ
อันตรายครับ
บั้งไฟนี้ล่มไม่กลางครับ
ให้มองดูบั้งไฟชัดๆแล้วก็ค่อยๆหลีกนะครับ
บั้งไฟตกครับ เรียบร้อยครับ
เรามอง
นะ
ตรงนั้นแม่เราไป
เดี๋ยวเราคอยดูบั้งต่อไปครับ
ว่าขึ้นอย่างสวยงามนะ
นี่ทีมงานบั้งไฟนะครับ บัง
ตอนนี้บั้งไฟนั้นจุดแล้ว
บัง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 ไฟแสนกำลังจะเอาไปจุด
นี่ครับจุดแล้ว
แต่โน้น บังนี้จุดแล้วเรียบร้อยครับ กำลังจะขึ้นครับ ว้าว ไปแล้ว สูงมาก
การคุณภาพโดยทีมงาน
ขึ้นตรงมาก
เดฟยังเอฟ ทีมงานเกี่ยวราตรีแล้วก็ช่างมือหนึ่งกุบ้าครับช่างแรก ผู้ไทยไม่งาม ขึ้นไปแล้วอย่างสวยงามเรามาลุ้นต่อว่า
สุดแล้วครับ มาดูกันครับ
ร่มจะกางสมบูรณ์หรือไม่
ล่มจะกลางสมบูรณ์ไหมครับ
เสื้อมาแล้วนะครับเสื้อมาแล้วถ้าไม่มารับตอนนี้
อ้าวร่มกลางสมบูรณ์หรือเปล่า อ้าวร่มกลางสมบูรณ์นะครับ
ยังไม่เห็นล่มครับโอ้กลางสมบูรณ์ครับ
คอยดูว่าเวลา
ล่มกลางสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับทีนี้แล้วเดี๋ยวค่อยมาลุ้นเวลากันครับ
ช่วยเยอะ
แล้วหมดเลย
ส่วนบ้างนี้นะครับกำลังเคลื่อนไปครับพี่กิวสีเขียวนี่
นี่ช่างอะไรก็ไม่รู้ครับ
เอา ไม่รู้แล้วทำไมบอกว่าชอบที่สุดล่ะครับ
ผมแค่ชอบสีนะครับผมไม่ได้ชอบชื่อ
<laughs> เพราะว่าเพิ่งผ่านเราไปเมื่อสักครู่นี้ครับเรามานั่งขวางทางขนส่งของบั้งไฟเขาครับ
เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าเขาชื่อว่าอะไร
เออ นะครับ อ่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับตอนนี้เขากำลังขนไปที่ฐานนะครับ อ่า
ตอนนี้ เดี๋ยวใกล้จุดตะไลสองล้านเลยนะครับคนเยอะมากเลย
ดูนี่ครับบรรยากาศโอ้โห
ใช่ครับ
เนี่ยครับ
คน
แบบ อย่างเพียบเลยดูดูเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆดู
เขาบอกว่าอย่าเข้าไปใกล้ก็ยิ่งเข้าไปนะครับ ตรงฐาน
<laughs> ดูดิ คนเยอะไหมครับ
คนเยอะมากเลยครับ
ดู คนเต็มเลยครับเดินตามคณานี่ครับ
ผู้คนหลั่งไหลเข้ามา
ใช่ครับเดี๋ยวบั้งไฟก็จะ
นี่
การ
ใกล้จุด
ดูนะครับ
จุดบั้งไฟ
แล้ว
เดินเข้ามากันไม่ขาดสายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะชมบรรยากาศร้านค้า
แต่ครับ
ของสองข้างทาง ตอน
เดี๋ยว
ระหว่างเดินจากที่จอดรถนะครับ ไปที่ฐานแต่ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับจากบริเวณกองอำนวยการกลับมาที่รถก่อนนะครับ และเดี๋ยวบ่ายสองเราจะไปดูอะไร
ใช่ครับ ตะไลสองล้าน
อ่า
ครับ
เดี๋ยวบ่ายสองเราจะไปดูตะไลสองล้านแล้วก็สี่โมงเย็นเราจะไปดูอะไรต่อ
สิบล้านครับ
สิบล้านต่อนะครับ นะครับ
ครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินกลับที่รถไปดูไกลๆกันนะครับ
เออ ถือว่าช่วงนี้เศรษฐกิจสะพัดมาก
มีโคโควิดก็ติด
ร้านขายของดีมาก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จัดงานมาตั้งสอง
ร้านลูกชิ้น สองปีแล้วใช่
ปีนะครับ
งานนี้งานนี้ไม่ได้จัดมาสองปีแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ
ก็ประชาสัมพันธ์แล้วนะครับ
ต่อไปเรามาถึงบั้งไฟ ไคลแม็กซ์นะครับบั้งไฟที่เรารอคอยของวันนี้แล้วนะครับเป็นบั้งไฟตะไลสิบล้าน
สิบล้านนะครับ
จากทีมงานศิษย์ช่างแดงนะครับ
ครับสีช่างแดง
นี่นะครับเคลื่อนมาด้วยรถ นะครับ
รถเคนนะครับ เป็นรถเคนสีขาวรถเคนใหญ่นะครับเพราะรถเคนอะไรนั้นแบบเล็กเกินนะครับ
ใช่ครับ
จุดที่ร้านจุดนะครับ
ใช่ครับตอนนี้กำลังเคลื่อนบั้งไฟสิบล้านของศิษย์ช่างแดงมาที่ลานจุดแล้วนะครับ
ตะไลแสนนี้ก่อนแล้ว
แว่นตาดำเงินสดหนึ่งอันครับมาติดต่อรับที่นี่นะครับ
เด็กชายเด็กชายธนาทิพย์น้องเต้น้องเต้นะครับ พี่มารออยู่กองอำนวยการนะครับชายธนาทิพย์น้อง
เสียงแต่ดังมากเลยนะครับ
นี่ครับเป็นรถขนบั้งไฟสิบล้านที่จะมาจุด
และในตอนนี้นะครับ
นะครับของวันนี้
ไปสิบล้านของเราเคลื่อนเข้าไปแล้วนะครับ กำลังเคลื่อน
ของเขียวขึ้นแล้ว
ตอนนี้ธงเขียวขึ้นแล้วนะครับมา ธงเขียวขึ้นแล้วนะครับวันนี้เรามาดูกันนี่ครับสี่คนเลยนะครับแม่มิวไอเดียป๊าป๊าแล้วก็ไอคิวเลยนะครับ นะครับธงเขียวขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวจะมีสัญญาณไฟนะครับ หลังจากเราจบบั้งไฟแสนบั้งนี้นะครับเราก็จะชมบั้งไฟสิบล้านแล้วก็มีบั้งไฟสองล้านอีกบ้างครับ
นี้นะครับ
นะจ้านี่เห็นไหม
ตากล้องทุกท่านพร้อม
พร้อมแล้วนะครับ สัญญาณไฟมาแล้วสัญญาณไฟมาแล้วครับ
เมื่อกี้มันมีเต็
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
มาแล้วจุดแล้วขอดูนะครับ
ขอเถอะขอเถอะ จุดแล้วครับท่าน
เป็นทีมงานต้องไปในตำนานนะครับ
จะเป็นตำนานไปหรือว่า
ขึ้นไหมขึ้นไหมครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว โอ้
แม่ละดิเอ็ไม่ครับ
โหขึ้นสูงเลยครับ
แม่ละดิ
โค้งเหมือนจะเหมือนจะโค้งเหมือนจะโค้งลง
ลงจากคน
ล้น โอ้ดิ่งลงด้วยครับรู้สึกว่าบั้งไฟจะดิ่งลงด้วยเร็วด้วย
โอ้ยไม่ไม่ลงกลาง
เอาล่มกลางพอดีครับ
เฮ้ยลงกลาง
อ่า
ดีนะครับที่
ล่มกลางพอดีนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บ้างไหนกันแน่
นี่
ต่อไปเราจะดูให้ครบสองบ้างเลยนะครับแต่ละอย่างใช่ค่ะมันน่าจะหล่นทับคนมากกว่า
นี่สิบล้านสิบล้าน มันไม่ทับคนหรอกครับนานนะครับนี่
สิบล้านสองล้านอ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราจะดูสิบล้านทั้งสองล้านเลยครับนี่
เพราะ
ต่อแถวกันมาแล้วครับ
ใหญ่ปิดท้าย
เออ ได้ได้ได้
อะไรใหญ่ปิดท้าย
ต่อแถวกันมาแล้วครับนี่ครับบั้งไฟสีช่างแดง เดี๋ยวเขาจะมีเวลาเซตบั้งไฟอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพอเขาให้สัญญาณธงแดงธงเขียวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ขอบคุณ
จุดแล้วนะครับบั้งไฟสิบล้านของเรา
ล้าน
หมุนด้วยหมุนด้วย
นะครับจุดแล้วหมุนได้
บั้งไฟที่ใหญ่ที่สุดของวันนี้นะครับบั้งไฟสิบล้านสิทธิ์ช่างแดง
วิ่งวิ่งวิ่งนะครับช่างก็
กำลังจะขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับ
Run for your safety วิ่งเร็วๆวิ่งเร็ว
โอ้ ควันกระโหมงเลยครับขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับ โอ้ บั้งไฟสิบล้านครับ ขึ้นบนหัวเลยละครับแล้วก็ตกลงตรงหัวเลยละครับ
ระวังระวัง เฮ้ยเฮ้ยเสียวเว้ย
โอ้โหอยู่บนหัวนี่ หงายท้องจนหมวกหล่น มาแล้วมาแล้วหล่นหล่นมาแล้ว เออ ล่มกลางสมบูรณ์ครับ
ไอโฟนมั้ง ไอโฟน
ปลอดภัยครับปลอดภัยครับวันนี้
ดังมากเลย
ดูบรรยากาศเลยนะครับโอ้โหคน
ต้องพาอุ้มวิ่งหนีแล้ว
ดูบรรยากาศคนเลยนะครับโอ้โห มารอดูบั้งไฟสิบล้านกันนะครับ นี่ครับ เยอะมากเยอะมาก ลงเล่นโคตมด้วยนะครับ ดูครับโห นี่นะครับเทศกาลใหญ่
ไม่ทำให้ท่านผิดหวังนะครับ
ดูครับคนโหม นี่ครับ ร่มกลางสมบูรณ์นะครับอยู่บนฟ้าแล้วเรียบร้อย บั้งไฟสิบล้านสิทธิ์ช่างแดงครับ นี่ บั้งไฟสิบล้านกำลังจะลงสู่พื้นแล้วนะครับร่มกลางสวยงามครับสมบูรณ์ ค่อยๆล่อนลงสู่พื้นดินนะครับ เป็นอันจบพิธีประเพณีนะครับบุญบั้งไฟปีนี้นะครับ สนุกสนานมาก
เหลือบั้งไฟแสนนะครับ
ต่อไปเป็นบั้งไฟแสนของ
อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับ
ตรงนั้น
เดี๋ยวเราจะหาคลิปสนุกๆแบบนี้ มาให้ดูกันอีกนะครับ
จะเป็นตัวอีกตัว
ไอเดียอะ
นึกว่าลมจะไม่เกิดแต่อุ้มหนูวิ่งหนีแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะแม่จะอุ้มหนูวิ่งหนี
ไอคิวสวัสดีครับหน่อย บ๊ายบาย
วิ่งไปดูตรงน้ำตกกันไหม เราไม่ไปดูกล้องนั้นแหละ